นมัสการพระพุทธเจ้า ยี่สิบแปด พระองค์ ข้าพเจ้าขอนอบน้อมแด่พระพุทธเจ้าทั้งหลายทั้งปวง ผู้แสวงหาคุณอันใหญ่ ซึ่งได้อุบัติแล้วคือ พระตัณหังกรผู้กล้าหาญ พระเมธังกรผู้มียศใหญ่ พระสรณังกรผู้เกื้อกูลแก่ชาวโลก พระทีปังกรผู้ทรงไว้ซึ่งปัญญาอันรุ่งเรือง พระโกฏัญญะผู้เป็นประมุขแห่งหมู่ชน พระมังคละผู้เป็นบุรุษประเสริฐ พระสุมนะผู้เป็นธีรบุรุษมีพระละหฤทัยงาม พระเลวตะผู้เพิ่มพูนความยินดี พระโสภิตะผู้สมบูรณ์ด้วยพระคุณ พระอโนมัทัสสีผู้สูงสุดอยู่ในหมู่ชน พระปทุมะผู้ทำให้โลกสว่าง พระนารทะผู้เป็นสารถีประเสริฐ พระปทุมุตตะผู้เป็นที่พึ่งของหมู่สัตว์ พระสุเมธะผู้หาบุคคลเปรียบมิได้ พระสุชาตะผู้เลิศกว่าสัตว์โลกทั้งปวง พระปิยทัสสีผู้ประเสริฐกว่าหมู่นรชน พระอัฏฐทัสสีผู้มีพระกรุณา พระธรรมทัสสีผู้บรรเทาความมืด พระสิทธัตถะผู้หาบุคคลเสมอมิได้ในโลก พระติสสะผู้ประเสริฐกว่านักปราชญ์ทั้งหลาย พระพุทธะผู้ประทานธรรมอันประเสริฐ พระวิปัสสสีผู้หาที่เปรียบมิได้ พระสิกขีผู้เป็นศาสดาเกื้อกูลแก่สรรพสัตว์ พระเวสสภูผู้ประทานความสุข พระกากุสันทะผู้นำสัตว์ออกจากกันดารตัวกิเลส พระโกนาคมนะผู้หักเสียซึ่งข้าศึกคือกิเลส พระกัสสปะผู้สมบูรณ์ด้วยสิริ พระโคตรมะผู้ประเสริฐแห่งหมู่สักยราช ข้าพเจ้าขอกราบไหว้พระบาทของพระพุทธเจ้าเหล่านั้นด้วยเสียงก้าว และขอกราบไหว้พระพุทธเจ้าเหล่านั้นผู้เป็นบุรุษอันสูงสุด ผู้เป็นกถาคตด้วยกาย วาจา และใจทีเดียว ทั้งในที่นอน ในที่นั่ง ในที่ยืน และแม้ในที่เดินด้วยในการทุกเมื่อ ในการระลึกถึง เอ่ยนามพระพุทธเจ้า ตั้งแต่พระองค์แรกถึงพระองค์ปัจจุบัน โบราณอาจารย์ท่านถือว่าเป็นพระคาถาแก้วสารพัดนึก
ในการกระทำนะครับ ทุกๆครั้งที่เรากระทำนะครับ ในการสร้างบุญกุศลนะครับ การเผยแผ่ธรรมะนะครับ ในทุกครั้งของเรานะครับ สรรพสัตว์ทั่วทั้งธรรมชาตินะครับ สี่ทวีป สามสิบเอ็ดภพภูมิ สามแดนโลกธาตุนะครับ ได้ร่วมกุศลในทุกๆครั้งนะครับ ขอให้ทุกท่านทุกคนนะครับ พบกับใจสบายจิตสงบเจริญธรรมทุกท่านนะครับ